สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ฮีโร่มีงานมาฝาก น้องๆนะครับ แต่วันนี้จะเป็น เกี่ยวกับ Production Engineer นะครับ ผลิต เกี่ยวกับท่อ น้ำมันท่อก๊าซนะครับ วันนี้ มีงานเกี่ยวกับ ตำแหน่งของวิศวกรนะครับ หลายอัตราเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า วันนี้นะครับ บริษัท Natural นะครับ Energy Refinery Holding นะครับ ตำแหน่งที่รับสมัครนะครับจะมีตำแหน่งวิศวกรการผลิตนะครับ หน้าที่ ความรับผิดชอบก็คือวางแผนและนำเสนอ พิจารณากำลังการผลิต และวัตถุดิบที่ต้องการใช้ให้สอดคล้องกับการตลาด ก็ ตำแหน่งวิศวกรนะครับก็ ตามนี้นะครับ จะให้ดูนะครับ คุณสมบัตินะครับวุฒิการศึกษาระดับ ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมเคมีนะครับประสบการณ์ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เกี่ยวกับสายโรงกลั่นน้ำมันนะครับ สามารถใช้โปรแกรม Microsoft Office ได้เป็นอย่างดี สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ส่วน โรงกลั่นน้ำมันปาล์มไบโอดีเซลนะครับ ก็อันเดียวกันเนาะ แต่นี่จะเป็นProduction Leader นะครับเพศชายวุฒิปวช ปวส ในสายช่าง ประสบการณ์ 8 ปีขึ้นไปนะครับ Maintenance Leader นะครับ วุฒิปวช ปวส ช่างกลประสบการณ์ 8 ปีขึ้นไปนะครับ Customer Service นะครับวุฒิปริญญาตรีประสบการณ์ 1-3 ปีนะครับ Production Staff นะครับ Production Staff ก็คือว่าประมาณว่าเป็นพนักงานธรรมดานะครับ เพศชายวุฒิม.6 ปวช ปวส นะครับประสบการณ์มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ Maintenance Staff นะครับ วุฒิปวช ปวส ช่างไฟ หรือ ช่างยนต์นะครับประสบการณ์มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ Truck Load นะครับ Leader นะครับ รับ เพศชายวุฒิปวช ปวส ประสบการณ์ 8 ปีขึ้นไปนะครับ Lab Lead นะครับวุฒิป.ตรีประสบการณ์ 4 ปีขึ้นไปนะครับ Lab Staff นะครับ วุฒิป.ตรี ประสบการณ์ 1-3 ปีนะครับ Truck Load Staff นะครับเพศชายวุฒิม.6 ปวช ปวส ประสบการณ์มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เอกสารที่ใช้ในการรับสมัครนะครับรูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาฐานการศึกษานะครับสำเนาหนังสือรับรองการทำงานถ้ามี สำเนาใบประกาศนียบัตรต่างๆถ้ามีนะครับ ประวัติการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ติดต่อสมัครงาน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 10 ถึง 15 นาฬิกานะครับ นี่นะครับ รับตรงไม่ผ่าน subcontract นะครับ นี่แหละคือ สิ่งที่หลายคนที่กำลังหางานแล้วบอกว่างานหายากนะครับ คือ ส่วนมากจะเป็น บริษัทจะรับ ตรงผ่านหน้าบริษัทนะครับ ไม่รับสารผ่าน subcontract เนาะ ครับหน้างาน บริษัทสะอาดครับ นี่นะครับ หน้างานจะเป็น แบบนี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาสมัครที่โรงงานได้ เดี๋ยวผมก็จะถาม พี่รอพอแป๊บหนึ่งนะครับ หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ ถ้ามาสมัครที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มาที่ป้อมนนท์เนาะ นะครับ ยืนยันจาก หัวหน้ารอพอนะครับ ว่าถ้ามานะครับ น้องๆถ้ามานะครับ น้องๆมาสมัครที่รอพอเลยนะครับ เพราะว่าซอยนี้จะเป็นซอยตันนะ สุดซอยนี้จะเป็นซอยตันนะครับ ซอยจะอยู่ นี่นะครับ ทางซ้ายมือจะไป บริษัท อาเจโคล่าบิ๊กโคล่านะครับซอยเป๊ปซี่เนาะ ฝั่งนี้จะมาจากพัดมอก็ได้นะครับ มาจากซอยดับเพลิงอมตะนะครับ ฝั่งนี้จะมาจาก อาเจโคล่านะครับ ตรงนี้จะเป็น AGC นะครับ ทางเข้าโรงงานก็จะเป็นซอยนี้นะครับ อยู่เฟส 3นะครับ หรือจะดูป้ายที่ ซอย 16/4 นะครับ น้องๆขี่มาจะเห็นเป็นแท่ง น้ำมันนะครับ เป็นแท่งอย่างนี้นะใช่ไหม ก็สามารถมาสมัครได้ที่หน้าป้อมรอพอได้เลยนะครับ จากซอยเข้ามาประมาณ200 เมตร 300 เมตรนะครับ ขี่เข้ามาเลยนะครับ โรงงานโดยปกติโรงงานน้ำมันจะมีสวัสดิการดีนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้า น้องๆสนใจนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถมาสมัครได้นะครับ หน้าบริษัทจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ถ้า ชอบคลิปของฮีโร่นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ